รวม ห้า โทรศัพท์มือถือเล่น ROV หกสิบ เฟรมได้แบบนิ่งๆ frame rate ไม่มีตก ในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยได้รวบรวมโทรศัพท์มือถือมาทั้งหมด ห้า รุ่น ห้า แบรนด์ด้วยกัน ที่ทั้ง ห้า รุ่นนี้นะคะรองรับการเล่น ROV ได้ หกสิบ เฟรมแบบนิ่งๆ ไม่มีกระตุก frame rate ไม่มีตกด้วยนะคะ ในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทด้วย ห้า รุ่นนี้จะมีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็สเปคเป็นยังไง การเล่นเกมจริงๆของเขานะคะ เล่นออกมาแล้วได้สเปคประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะกับตัวของ Tecno Pova ห้า นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหนึ่งตัวนะคะที่หยิบยกมาแนะนำกับทุกคนด้วยหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของราคาที่จับต้องได้ง่ายมากที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกันกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ตัวหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ที่ให้ความละเอียดและความคมชัดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus เลย รองรับการใช้งานหน้าจออัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ด้วย ส่วนตัวชิปเซ็ตเนี่ยรุ่นนี้ได้เป็นตัวของ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ค่ะไปใช้งานเลย กับขนาดความจุนะคะที่บอกตรงๆว่าตัวนี้เนี่ยเล็กแต่พริกขี้หนูจริงๆ เพราะว่าให้ขนาดความจุมาสูงถึงแรมแปดกิก รอมเนี่ยให้ขนาดมาสูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะคะ เป็นตัวขนาดความจุที่เหมาะสมกับการใช้งานในด้านของการเล่นเกมมากๆ และด้านของแบตเตอรี่เนี่ยก็เอาใจสายเล่นเกมอีกไม่น้อยเลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาสูงถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอีกถึง สี่สิบ วัตต์ด้วยกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการอยู่ที่ Android สิบสาม นะ ตัวนี้เนี่ยมีหลายเหตุผลมากที่หยิบยกตัวนี้มาเป็นตัวแรกนอกจากในเรื่องของราคานะคะหนึ่งก็เลยก็คือในเรื่องของตัวชิปเซ็ตนะคะ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า เนี่ยก็เรียกได้ว่าเปิดตัวมาได้เป็นปีแล้วนะคะ ก็ได้มีการ Optimize นะคะ ภายในตัวชิปต่างๆ แล้วก็ความเหมาะสมในการที่นำมาใช้ในการเล่นเกม ทำให้ตัวนี้เวลาที่เรานำไปเล่น ROV นะคะ เปิด หกสิบ เฟรม กราฟิกสูงสุดนะคะ ก็ยังสามารถเล่นได้แบบลื่นๆ แล้วก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าตัวนี้ทำ frame rate ออกมาได้ดีมาก frame rate เนี่ยไม่มีร่วงเลยนะคะ คง frame rate ได้นิ่งดี ทำให้ตัวนี้เหมาะสมกับการนำมาเล่น ROV มากๆค่ะ พร้อมทั้งตัวหน้าจอนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ชัดเต็มตาเหมาะสมกับการใช้งานในด้านของการเล่นเกมได้อย่างเต็มอรรถรส แล้วตัว refresh rate ของหน้าจอก็ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อีกด้วย และข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าให้แบตเตอรี่เนี่ยมาสูงถึง หกพัน มิลลิแอมป์เลย เพราะฉะนั้นสายเล่นเกมเนี่ยก็จะสามารถเล่นเกมได้นานตลอดทั้งวันโดยที่ไม่จำเป็นต้องชาร์จแบตบ่อยๆนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องด้านของการเล่นเกมเลยโดยเฉพาะ ROV ถ้าใครเล่นเฉพาะ ROV แล้วอยากได้โทรศัพท์มือถือที่ใช้ budget น้อยๆนะคะ เอื้อมถึงได้ง่ายแต่ว่าสเปคโดยภาพรวมเนี่ยเรียกได้ว่าดีแล้วก็กินขาดมากๆ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตัวถัดมานะคะ รุ่นที่ สอง นี้เป็นรุ่นที่อยู่ในโผนะคะ เวลาที่เราจัดอันดับมือถือราคาไม่เกิน หมื่น บาท รุ่นนี้มักจะโผล่เข้ามาในทุกคลิปของเราเสมอเลย นั่นก็คือตัวของ iQOO Z เจ็ด เอ็กซ์ ห้า จี นั่นเองค่ะ ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ถ้าหากว่ามีเงินนะคะอยู่ประมาณ หมื่น บาท ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะสำหรับสายเล่นเกม ด้วยขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกสี่ นิ้วนะคะ ได้หน้าจอที่เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus ค่ะ แล้วก็ยังรองรับอัตรา refresh rate ได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อีกด้วย ด้านของชิปเซ็ตนะคะ รุ่นนี้ได้ชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี ค่ะ มาพร้อมกันกับตัวของขนาดความจุ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ Extended RAM นะคะ มาให้เราได้ใช้งานกันอีก เพิ่มแรมได้สูงสุดอีกถึง แปด กิกด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านของการใช้งานการเล่นเกมนะคะ หรือว่าการใช้งานในด้านของการสลับแอปไปมา ตัวนี้ตอบโจทย์ในด้านของการใช้งานที่รวดเร็ว ตอบโจทย์กับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือที่เน้นทั้งใช้ในด้านของการเล่นเกมด้วย แล้วก็เน้นใช้ในการทำงานทั่วไป ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีค่ะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะคะ ให้มาอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ที่สำคัญชาร์จไวแบบสุดๆ รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดถึง แปดสิบ วัตต์นะคะ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม นั่นเองรุ่นนี้นะคะ ด้วยตัวชิปเซ็ตของเขานะคะ ได้ Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าชิปเซ็ตตัวนี้เราจะเห็นในหลายๆโทรศัพท์มือถือนำมาใช้ ด้วยเหตุผลก็คือเป็นชิปที่มีความเสถียรมากๆ โดยเฉพาะการใช้งานในด้านของการเล่น ROV เนี่ยสามารถปรับกราฟิกสูงสุดได้ การเล่น หกสิบ เฟรมตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ชิปเซ็ตออกมานานประมาณนึงแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีการจัดการภายในนะคะ ที่เหมาะสมกับการใช้งานในการเล่นเกม ROV ได้มากยิ่งขึ้นด้วย ทำให้นะคะถ้าหากว่าใครมองหาโทรศัพท์มือถือที่เน้นการเล่นเกม เล่น ROV นะคะ หกสิบ เฟรมได้ แล้วก็ยังรองรับในด้านของกราฟิกสูงได้เนี่ย Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ รวมทั้งนะคะขนาดความจุที่ให้มาแรมถึง แปด กิกเนี่ยทำให้ในด้านของประสิทธิภาพของตัวชิปเซ็ตนะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นด้วย และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เตยมองว่า iQOO Z เจ็ด เอ็กซ์ ห้า จี ตัวนี้น่าสนใจในด้านของการเล่นเกม ก็คือในเรื่องของระบบระบายความร้อนค่ะ ที่ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาได้ใส่นะคะ ระบบระบายความร้อนที่เป็น Liquid Cooling เข้ามาให้เราได้ใช้งานกันด้วย ทำให้สายเล่นเกมเนี่ยสามารถเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องยาวนานโดยที่เครื่องไม่ร้อนด้วยนะคะ แบตเตอรี่ก็ให้มาจุกๆ เล่นเกมได้อย่างยาวนาน หรือถ้าหากว่าใครเป็นสายเล่นเกมนะคะ เล่นเกมหนักๆ ต้องการการชาร์จที่แบบไวๆ แล้วไม่อยากชาร์จไปเล่นไป ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์เพราะว่าชาร์จไวมากๆอีกด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับใครที่มองหาโทรศัพท์มือถือเล่น ROV ดีๆ สักเครื่องค่ะ ถัดมานะคะกับตัวที่ สาม กันแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวของ Infinix Note สามสิบ ห้า จี นั่นเองนะคะ ในราคา เจ็ดพันเก ก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้นะคะเขาได้หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วค่ะ ที่ตัวหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ให้ความละเอียดและความคมชัดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus นะคะ รองรับอัตรา refresh rate ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย ส่วนในด้านของชิปเซ็ตก็ได้ชิปเซ็ตคุณภาพดีนะคะ อย่าง MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ ไปใช้งานเลยค่ะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ Extended RAM มาให้เราได้ใช้งานกันสูงสุดอีก แปด กิกด้วยกันนะคะ ก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยมีแรมให้เราใช้งานกันสูงสุดถึง สิบหก กิกเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ รวมทั้งในด้านของแบตเตอรี่ก็ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ สี่สิบห้า วัตต์ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้ตัวนี้ดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือในด้านของลำโพง ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ได้ลำโพงที่เป็นลำโพงคู่ และที่มีการจูนเสียงผ่านทาง Hi-Res แล้วก็ เจ บี แอล อีกด้วย ทำให้ตัวนี้ได้คุณภาพเสียงแล้วก็อรรถรสของเสียงในการเล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ รองรับการใช้งานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ค่ะที่ตัวนี้น่าสนใจอย่างแรกก็คือในเรื่องของชิปเซ็ตนะคะ เพราะว่าชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย เรียกได้ว่ารองรับการเล่นเกมที่มีความเสถียรแล้วก็หลากหลายมากๆ รวมทั้งในด้านของความร้อนตัวนี้เกิดความร้อนขึ้นได้น้อยมาก ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ในระยะที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยขนาดความจุของเขาเนี่ยก็ให้มาเหมาะสมมากๆในการเล่นเกม แถมตัวนี้เล่นเกมได้หลากหลายนะคะ จะเล่นเกมที่สเปคสูงกว่า ROV ตัวนี้ก็ถือว่ากินขาดมากๆเลยค่ะ สามารถเล่น หกสิบ เฟรมได้แบบนิ่งๆนะคะ แล้วก็ยังสามารถปรับกราฟิกเป็นแบบสูงสุดได้อีกด้วยค่ะ และตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนักในด้านของมือถือที่นำมาใช้ในการเล่นเกม แต่ว่าด้านของการเล่น ROV ปรับ หกสิบ เฟรมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วก็ทำได้ดีเกินคาดมากๆนะคะ กับตัวของ VIVO วาย สามหก ห้า จี นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะเป็นโทรศัพท์มือถือที่ในด้านของการใช้งานเนี่ยเน้นในด้านของการใช้งานทั่วไป แล้วก็ไม่ได้ชูโรงของความเป็นโทรศัพท์มือถือ gaming มากนัก แต่ส่วนตัวเตยหลังจากที่ได้จับแล้วก็ลองใช้งานเนี่ยการเล่น ROV ของรุ่นนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้เสถียรดี แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กันกับรุ่นอื่นๆเลยนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะได้หน้าจออยู่ที่ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว หน้าจออยู่ในระดับ Full เอช ดี Plus นะคะ แผงของหน้าจอได้เป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ทำให้ตัวนี้ในด้านของการตอบโจทย์ในด้านของการใช้งานหน้าจอถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ ชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ เพราะฉะนั้นในด้านของการเล่นเกมทำให้ตัวนี้ยังรองรับการเล่นเกมได้อย่างหลากหลาย โดยเฉพาะ ROV เนี่ยสามารถปรับตั้งค่าแบบสุดการตั้งค่าเนี่ยได้ในการเล่นเกมนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่ค่อยร้อนด้วยสำหรับการใช้งานในด้านของการเล่นเกมตัวนี้สามารถรองรับการปรับ ROV นะคะ ที่ตัว frame rate หกสิบ เฟรมได้แล้วก็นิ่งมากๆด้วย ส่วนในด้านของกราฟิกนะคะ ก็ปรับกราฟิกได้แบบสูงสุดเลยทีเดียวค่ะ การเล่นถือว่ายังให้ในอรรถรสด้านการเล่นได้อย่างดีนะ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์อ๋อแล้วเกือบลืมไปเลยนะคะ เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องของชิปเซ็ตแล้ว แต่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของขนาดความจุนะคะ รุ่นนี้เนี่ยที่น่าสนใจเพราะว่าเขาให้ขนาดความจุมาไว้สำหรับการใช้งานทั่วไป แล้วก็การเล่นเกมได้อย่างดี เพราะว่าให้ขนาดแรมมาสูงถึง แปด กิก พร้อมทั้งยังมีฟีเจอร์ Extended RAM สามจุดศูนย์ นะคะ มาให้เราได้ใช้งาน เพิ่มแรมได้สูงสุดอีกถึง แปด กิกด้วยกัน ส่วนตัวขนาดรอมนะคะ ก็ให้ขนาดมาสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก สามารถรองรับการเล่น ROV นะคะ หรือว่าเกมสเปคกลางๆเนี่ยได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ลงตัวมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ระบบปฏิบัติการของรุ่นนี้ที่รองรับนะคะ รองรับอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ค่ะ และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ กับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี นั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถึงแม้ว่าใน Official เนี่ยจะราคาจะอยู่ที่ประมาณ หมื่น บวกลบนิดหน่อยนะคะ หลักร้อย แต่ว่าถ้าหากว่าต้องการที่จะได้รุ่นนี้จริงๆ ก็มี Official ทางอื่นนะคะ ที่สามารถหาได้ในราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาท อย่างที่เตยนำมาแนะนำทุกคนในวันนี้นะคะ ก็ลองหาดูได้นะคะ ตามราคาที่เรารับไหวละกันค่ะ เหตุผลที่นำตัวนี้นะคะมาอยู่ใน list การเล่น ROV แบบลื่นๆ เพราะต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้รองรับการเล่น ROV ได้ลื่นจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะได้หน้าจอที่เป็น Super AMOLED ขนาด หกจุดหก นิ้ว ให้ความละเอียดและความคมชัดของหน้าจออยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus รองรับอัตรา refresh rate ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะคะ มาพร้อมกันกับชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ ทำให้การเล่น ROV รุ่นนี้สามารถปรับตั้งค่าสูงสุดได้ทุกการตั้งค่าเลยนะคะ แล้วก็การเล่นเนี่ยถือว่าทำออกมาได้เสถียรดีมากๆเลยค่ะ พร้อมกับขนาดความจุนะคะ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ให้เราได้ใช้งานกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะคะ เมื่อทำงานร่วมกันกับขนาดความจุที่สูงแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของการประมวลผลที่มีความเสถียรแล้วก็ความนิ่งของ frame rate มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ รุ่นนี้มีอีกหนึ่งความพิเศษที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนกับรุ่นนี้ก็คือ รุ่นนี้ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ค่ะ แต่ว่าเขาสามารถอัปเกรดนะคะ เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ได้ด้วยนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเกม ROV หรือว่าเกมสเปคกลางๆอื่นๆนะคะ รุ่นนี้ถือว่าการทำนะคะในด้านของประสิทธิภาพของตัวเกมแต่ละเกมทำออกมาเนี่ยได้ลื่นไหลแล้วก็เสถียรดีมากๆเลย ไม่ใช่แค่เฉพาะในเกม ROV เท่านั้นนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นในดวงใจให้กับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือสำหรับเล่นเกมดีๆสักหนึ่งเครื่องนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการแนะนำโทรศัพท์มือถือที่เล่นเกม ROV แบบ หกสิบ เฟรมนะคะ ได้แบบลื่นๆเลยโดยที่แบบ frame rate นิ่งๆ ไม่ค่อยมีการกระตุกนะคะ รวมทั้งในด้านของการใช้งานเนี่ยเตยพยายามคัดรุ่นนะคะที่ผ่านมือของเราแล้วก็ทีมงานของเรามาจริงๆ ได้ลอง test การใช้งานจริงๆแล้วด้วย รวมทั้งอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือพยายามคัดตัวเครื่องนะคะที่มีขนาดความจุสูง เลือกเฉพาะตัวที่มีขนาดแรมแปดนะคะ ส่วนรอมนะคะก็เลือกอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นเริ่มต้นไปจนถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก เพื่อความเสถียรแล้วก็เหมาะกับการใช้งานในระยะยาวของเพื่อนๆนั่นเอง โดยที่ทั้งหมดที่นำมาวันนี้ทั้ง ห้า รุ่นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบางรุ่นเนี่ยราคาก็อาจจะไม่ได้ตรงกับที่เตยแนะนำเอาไว้นะคะ บางคนอาจจะหาได้ในราคาที่ถูกกว่านี้ หรือบางคนก็อาจจะหาได้ในราคาที่แพงกว่านี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัยเลย แต่ถ้าหากว่าอยากได้ราคาที่เตยแนะนำก็ถือว่าเป็นราคากลางไว้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ตัดสินใจกันในการเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อแต่ละรุ่นที่ตัวเองสนใจนั่นเองนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะก็จะต้องฝากเพื่อนๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบนี้อีก แต่ว่าอยากให้ทำในเกมอื่นๆ หรือว่า refresh rate อื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเตยจะมารวบรวมนะคะ โทรศัพท์มือถือแนะนำเพื่อนๆแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ